เอาเท่าที่จำเป็น ก็คือเอาเท่าที่จำเป็นและอย่างหนึ่งคือถ้าเราจำได้ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอนุทินเนี่ยไปกินข้าวกับกลุ่มของคุณสันติเนี่ยมาตั้งแต่ตอนนู้นและตอนที่ยังไม่ได้ออกจาก
อืม ใช่
พรรคร่วมรัฐบาลด้วยซ้ำ
อืม
ใช่
นั่นแหละแล้วอย่างหนึ่งคือเป็นการประหยัดโควต้าเก้าอี้ด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่าคือฝั่งบ้านป่ารอยต่อเนี่ยเขาเตรียมแล้วนะตอนแรกอะเหมือนเตรียมแล้วว่าเฮ้ยพลเอกประวิตรเนี่ยไม่รับตำแหน่งหรอกก็อาจจะให้ทหารน้องรักหลายคนที่ทำงานอยู่เนี่ยให้เหมือนจะให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่ามีการคุยกันชัดเจนแล้วว่า
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าวันนั้นเนี่ย คุณอนุทินเนี่ยไปเพื่อบอกว่า จะขอ
ไม่
ให้คุม
บางส่วนนะครับ
ให้
ขอบางคนมาหน่อยนะครับ
คือ ไม่ได้จะเอามาทั้งพรรคนะครับ
อ๋
อ
คือเพราะว่า
ื
อ
ม
อีกส่วนหนึ่งอ่ะที่เป็นสับเซตอยู่มันก็อยู่ของร้อยเอกธรรมนัสอยู่แล้วซึ่งเขาก็ไปกันอยู่แล้ว
อืม เขาก็จะมีงูฝากเลี้ยงที่เขา
อืม
ใช่คือเขาไม่ได้จะเอาทั้งพรรคพลังประชารัฐเขาก็จะเอากวนบางกวนเท่านั้นเอง
พูดกันอะใช่ไหมล่ะอืม
อย่างนี้